สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง Safety School to Learn นะฮะ โรงเรียนปลอดภัยร่วมใจเรียนรู้ครับ พบกับผมอาร์มวสันต์สุทธาวาสครับ จากสถานการณ์โรคระบาดโควิด สิบเก้า นะครับ แล้วเราได้มีการเปิดภาคเรียนในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในภาคเรียนที่ สอง ไปแล้วนะครับ วันนี้ฮะผมมีบทเรียนหรือเรื่องราวที่น่าสนใจครับ จาก สาม พื้นที่นะฮะในการเปิดเรียนแบบออนไซต์นะครับ ที่จะได้มาพูดคุยแลกเปลี่ยนแล้วก็ให้ทุกท่านได้เรียนรู้ไปร่วมกันนะครับสำหรับพื้นที่แรกครับเป็นพื้นที่ของสปปเชียงใหม่เขตสองครับ โดยท่านดรสุทธิชัยเดชสุวรรณนิธิครับผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตสองครับ อีกท่านหนึ่งครับมาจากพื้นที่บุรีรัมย์นะครับ ท่านผอดรกฤษละมูลมอนครับผู้อำนวยการเขต พื้นที่มัธยมศึกษาบุรีรัมย์ครับ แล้วก็ท่านสุดท้ายครับ ท่านผอประหยัดสุขีครับผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสตูลครับ สวัสดีครับท่านครับครับ สวัสดีครับ ครับ พื้นที่ทั้งสามพื้นที่ถือว่ามีบทบาทแล้วก็มี character ที่น่าสนใจนะฮะในการจัดการศึกษาแบบ onsite ในช่วงที่ผ่านมานะครับ อยากทราบในพื้นที่เชียงใหม่ก่อนฮะพื้นที่เชียงใหม่ซึ่งเป็นพื้นที่ภาคเหนือนะครับ ทราบว่ามีความหลากหลายในเรื่องของชาติพันธุ์ นะฮะมากๆเลยในเรื่องของการจัดการเรียนรู้เป็นยังไงบ้างครับท่านครับสถานการณ์ตอนนี้ท่านมีการเปิดเรียนแบบ onsite ฮะ
ครับสำหรับสปเชียงใหม่เขตสองนะครับ โรงเรียนของ ในสังกัดสปเชียงใหม่เขตสองทุกแห่งนะครับก็จัดการศึกษาโดยใช้หลักสูตรเป็น ฐานนะครับก็ จะพยายามเชื่อมโยงกับ บริบทของท้องถิ่นสู่การออกแบบกิจกรรมต่างๆครับ โดยสอดแทรกความเป็นอัตลักษณ์ของ ชาติพันธุ์นะครับในเรื่องของประวัติศาสตร์ภาษา ขนบธรรมเนียมประเพณีรวมถึง การแต่งกายเรื่องอาหารต่างๆนะครับให้ผู้เรียนเนี่ยได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกิดการยอมรับในความแตกต่างนะครับและก็สามารถอยู่ร่วมกันบนความหลากหลายของชาติพันธุ์
แล้วพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยค่อนข้างเป็นพื้นที่ห่างไกลแล้วก็มีภูเขาสูงร่วมอยู่ด้วยเป็นจำนวนมากนะครับ ท่านผอและรูปแบบการจัดเรียนแบบออนไซต์ในสถานการณ์อย่างเงี้ยครับท่านครับทางเขตพื้นที่เนี่ยมีการดำเนินการอย่างไรบ้างครับ
ในส่วนของพื้นที่ในจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งเป็นพื้นที่สูงห่างไกลและทุรกันดารนะครับก็มีการจัดการศึกษาในหลายรูปแบบตามความพร้อมของสถานศึกษา แล้วก็ของผู้เรียนนะครับ สำหรับโรงเรียนที่ มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตหรือโรงเรียนที่ยังสามารถจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ on air แล้วก็แบบผสมผสานอื่นๆนะครับตามความเหมาะสม แต่สถานศึกษาใดที่มีความไม่พร้อมในเรื่องของเทคโนโลยี รวมถึงสัญญาณอินเทอร์เน็ตต่างๆไม่เสถียรเนี่ยนะครับจะมีการจัดการศึกษาในรูปแบบของ on hand นะครับเป็นส่วนใหญ่ และจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ on tour นั้นสถานศึกษาในสังกัดได้ดำเนินการทั้งพื้นที่ที่เป็นในชุมชนเมืองและก็พื้นที่ห่างไกลนะครับ โดยคุณครูผู้สอนจะจัดการเรียนการสอนตามหอพักหรือแคมป์คนงานของ ที่มีเด็กๆนักเรียนอยู่เป็นจำนวนมากนะครับสำหรับพื้นที่ห่างไกลนั้นก็จะย้ายไป จัดการเรียนการสอนในพื้นที่ ตามหย่อมบ้านนะครับโดยการเคลื่อนย้ายของคุณครูไปหานักเรียนนะครับ จัดกิจกรรมการเรียนการสอนได้นะครับเช่นศาลากลางหมู่บ้านศาลาวัดรวมถึงพื้นที่สาธารณะที่มีนักเรียนอยู่ใกล้เคียงกันแล้วคุณครูเข้าไปช่วยดำเนินการจัดการเรียนการสอนให้ครับผม
แล้วจากบริบทแบบนี้ครับท่าน ปัญหาอุปสรรคที่พบเจอสำหรับเชียงใหม่เขตสองมีมีอะไรบ้างครับแล้วก็ท่านท่านเผชิญมันยังไงหรือแก้ไขสถานการณ์ยังไงบ้างครับ
จากปัญหา โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นี้นะครับก็คือ ความไม่พร้อมที่พบเจอก็คือความไม่พร้อมของผู้เรียนนะครับในเรื่องของ วัสดุ เครื่องมือสื่อสารหรืออุปกรณ์ในการสื่อสารนะครับ รวมถึงความไม่พร้อมของผู้ปกครองนะครับคือผู้ปกครองไม่มีเวลาดูแลนักเรียนนะครับ รวมถึงบางส่วนผู้ปกครองที่เป็นชนเผ่าเนี่ยไม่สามารถจะช่วยเหลือนักเรียนในการจัดการเรียนการสอนได้นะครับเพราะฉะนั้น โรงเรียนหรือสถานศึกษาของพวกเราเนี่ยพยายามจัดการศึกษาให้กับนักเรียน ให้คงคุณภาพ การจัดการเรียนการสอนให้มากที่สุดนะครับโดยจัดการเรียนการสอนในรูปแบบผสมผสาน ตอบสนองความพร้อมของนักเรียนให้มากที่สุดนะครับถึงแม้จะอยู่ในสถานการณ์ ใดก็ตามเนี่ย หาก ผู้เรียนไม่สามารถมารับใบงานที่โรงเรียนได้เนี่ยคุณครูก็จะเคลื่อนไปหานักเรียนนะครับโดยเอาใบงานไปให้นักเรียนที่บ้านหรือที่หย่อมบ้านนะครับทำให้การจัดการเรียนการสอนตามบริบทรวมถึงตามที่ผมกล่าวเมื่อสักครู่นี้ว่า on tour เนี่ย ก็เอานำใบงานนักเรียน นี่แหละไปให้นักเรียนแล้วก็ได้สอนนักเรียนไปด้วยครับผม
เราเป็น on tour อย่างนี้แล้วเราต้องมีการจัดการเรื่องรถรับส่ง อะไรประมาณนี้ไหมฮะท่าน
ไม่มีรถรับส่งนะคุณครูเขาไปกันเองอาจจะ ถ้าพื้นที่ลำบากคุณครูก็จะขี่
ครับ
มอเตอร์ไซค์จักรยานยนต์ไปครับผม
อ๋อเหมือนที่เราเห็นกันนะนะฮะประมาณอย่างนั้นภูดอยนะครับดีครับดีครับท่านครับ
ครับ
ในสถานการณ์อย่างเงี้ยแก่นสำคัญอีกอันหนึ่งที่เราลืมไม่ได้ก็คือเรื่องของแผนเผชิญเหตุในส่วนของเชียงใหม่เขตสองมีการ จัดการเรื่องแผนเผชิญเหตุไว้ยังไงบ้างอะฮะท่าน
สำหรับโรงเรียนในสังกัดสปเชียงใหม่เขตสองนะครับทุกแห่ง มีการเตรียมความพร้อมในเรื่องของแผนเผชิญเหตุ ในสถานการณ์โรคติดเชื้อดังนี้นะครับก็ มีการประสานความร่วมมือกับฝ่ายปกครองกับสาธารณสุขนะครับในพื้นที่โดยการทำข้อตกลงร่วมกันนะครับ ขอความร่วมมือที่มีความชัดเจนเข้ามามีส่วนร่วมในการป้องกันและดูแลผู้ป่วยนะครับ ผู้ ที่เป็นกลุ่มเสี่ยงเมื่อเกิดการติดเชื้อขึ้นเนี่ย สถานศึกษาก็จะมีการจัดอาคารสถานที่ไว้เฉพาะนะครับแล้วก็ ให้มีมาตรการด้านสุขอนามัยที่กรมอนามัยและกระทรวงสาธารณสุขกำหนดอย่างเคร่งครัดนะครับ ในในจุดนี้ก็ได้รับความร่วมมือจากทางปกครองและ ทางสาธารณสุขเป็นอย่างดีครับผม
เน้นความเคร่งครัดแล้วก็การร่วมมือกันอย่างเข้มแข็งนะครับท่านผอท่านผอครับผมอยากให้ฝากวิธีคิดในการดำเนินงานของสปปเชียงใหม่เขตสองครับ
ครับ อยากจะฝากโรงเรียน ทุกทุกโรงเรียนในในประเทศไทยของเรานะครับทุกสังกัดสพฐเองหรือสังกัดอื่นก็ตามนะครับ ในเรื่องของ การเตรียมความพร้อมทุกคนก็ควรจะปฏิบัติตาม มาตรการที่กำหนดอย่างเคร่งครัดนะครับในเรื่องของสุขอนามัยส่วนตัวให้ปฏิบัติตามหกมาตรการหลักหกมาตรการเสริมและก็ เจ็ดมาตรการเข้มนะครับที่สำคัญก็คือ ครูทุกคนเนี่ยควรจะได้รับการฉีดวัคซีนนะครับแล้วก็สื่อสารทำความเข้าใจให้กับผู้ปกครอง ที่จะเป็นการสร้างเกราะป้องกันให้กับนักเรียนในเรื่องของความปลอดภัย ที่ จะจะได้มีการเปิดเรียนในออนไซต์ ให้ให้ให้มากที่สุดนะครับ
ครับผมขอบคุณมากครับนี่คือเรื่องราวที่น่าสนใจของการจัดการเรียนรู้ในพื้นที่ที่มีความหลากหลายในเรื่องของชาติพันธุ์รวมถึงความหลากหลายเชิงพื้นที่นะฮะพื้นที่สูงพื้นที่ห่างไกลด้วยนะครับถือว่ามีความน่าสนใจมากนะครับขอขอบคุณท่านดรสุทธิชัยเดชสุวรรณนิธิครับผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตสองครับอีกพื้นที่หนึ่งฮะน่าสนใจไม่แพ้กันผมเชื่อว่าน่าจะมีเรื่องเล่าที่ที่มีมุมมองหรือมีบทเรียนอะไรที่เราจะสามารถได้ตกผลึกร่วมกันได้นะครับเป็นพื้นที่ของบุรีรัมย์นะครับ โดยท่านดรกฤษละมูลมรครับผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบุรีรัมย์ครับเป็นยังไงบ้างครับท่านครับ
บุรีรัมย์นะครับเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวพื้นที่แห่งการท่องเที่ยว ซึ่งในส่วนของสพมบุรีรัมย์นี้ได้กำหนดนโยบายพื้นที่ไว้ว่าสพมบุรีรัมย์พื้นที่ปลอดภัยได้คุณภาพตามมาตรฐานนะครับสพมบุรีรัมย์มีโรงเรียนในสังกัดหกสิบหกโรงเรียน มีนักเรียน หกหมื่นห้าร้อยเก้าสิบห้า คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา สี่พันเจ็ดร้อย กว่าคนในส่วนนี้นะครับนักเรียนได้รับวัคซีนแล้ว เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเกือบครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สองเข็ม ส่วนครูนั้น ก็ได้ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยเป็นพื้นที่เฉพาะอำเภอเมืองเป็นพื้นที่กำหนดเป็นพื้นที่สีฟ้านะครับ นั่นก็คือเป็นพื้นที่การท่องเที่ยว ของประเทศ ซึ่งชักนำให้ เชิญชวนให้ทุกภาคส่วนนะครับการท่องเที่ยว สามารถเข้าพื้นที่บุรีรัมย์ตามหลักเกณฑ์ที่กำหนด ก็คือจะต้องผ่านการฉีดวัคซีนครบมีการตรวจ เอ ที เค ปลอดเชื้อโควิด ซึ่งจะเห็นได้ว่าเมื่อ สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมา จังหวัดบุรีรัมย์จะเป็นจังหวัดแรกๆนะครับที่มีการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกและมีผู้ชมในสนาม รวมทั้งมีการจัดแข่งขัน มวยไทยในช่องต่างๆนะครับถ่ายทอดไปยังทั่วประเทศทั่วโลกก็คือที่จังหวัดบุรีรัมย์ทางโครงการ มวยไทยสู่มวยโลกนะครับ นั่นก็คือมั่นใจในการดำเนินการเกี่ยวกับพื้นที่ ที่ปลอดโควิดในอำเภอเมืองนะครับ ตรงนี้ในส่วนของพื้นที่บุรีรัมย์นะครับ
น่าสนใจมากเลยครับท่าน เพราะว่าถือว่าเป็นการ เตรียมความพร้อมได้อย่างมีประสิทธิภาพในการที่จะนำร่องในการเปิดจังหวัดในการจัดกิจกรรมต่างๆใช่ไหมฮะท่าน โดยเฉพาะในเรื่องของกีฬาตรงนี้นะฮะท่านครับความท้าทายที่ทางเขตเองต้องเผชิญอย่างเงี้ยฮะท่าน
ใช่ครับ ครับ
มีอะไรบ้างครับ
ครับก่อนที่จะเปิดออนไซต์นะครับสบคบุรีรัมย์ก็ได้กำหนดมาตรการและหลักเกณฑ์ ซึ่งนอกจากจะดำเนินการตามหกมาตรการหลักหกมาตรการเสริมและเจ็ดมาตรการเข้มข้น หรือว่ามีการประเมินตนเองทุกประการตามที่กระทรวงศึกษาธิการและสพฐกำหนดแล้ว สพคบุรีรัมย์นะครับยังได้กำหนดมาตรการเพิ่มเติม ก็คือนักเรียนที่จะมาเรียนออนไซต์ได้ จะต้องได้รับวัคซีนครบสองเข็มนะครับ นั่นก็คือนักเรียนต้องฉีดวัคซีน ร้อยเปอร์เซ็นต์ จึงจะเรียนออนไซต์ได้ หากไม่ได้ฉีดวัคซีนให้เรียนโดยวิธีอื่น สองครูที่จะสอนที่โรงเรียน หรือว่าสอนออนไซต์ต้องได้รับวัคซีนครูนี่กำหนดสามเข็มครับท่าน ถ้าไม่ครบสามเข็มก็ต้องจัดการเรียนรู้โดยวิธีอื่น และประการที่สาม ผู้ปกครองคนในครอบครัวของนักเรียนเนี่ยนักเรียนที่จะมาเรียนออนไซต์ที่โรงเรียนต้องมีหลักฐานยืนยันว่าต้องได้รับวัคซีนครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือเอาเงื่อนไขนี้ให้เด็กนักเรียนเนี่ย พานำพาผู้ปกครองฉีดวัคซีนให้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เงื่อนไขสามประการนี้ ทำให้ผู้ปกครองเนี่ยได้ฉีดวัคซีนจำนวนมากขึ้นแล้วก็นักเรียนอยากมาเรียนก็ต้องหาหลักฐานยืนยันให้ทางโรงเรียนจึงจะสามารถมาเรียนออนไซต์ที่โรงเรียนได้ครับ
ในฐานะที่เราเป็นนักบริหารอย่างเงี้ยฮะอะไรที่มันกดดันเราจริงๆอะอะไรที่มันคือ
ครับผม
challenge ของเราณตอนนั้นนะฮะท่าน
ความเชื่อมั่นเชื่อใจของผู้ปกครองครับเกี่ยวกับวัคซีนนะครับท่านครับ
อา ครับ
ก็ยังมีข่าวลวงข่าว fake news อะไรต่างๆว่าฉีดแล้วเป็นอย่างนั้นอย่างนี้
ครับ
ส่วนนี้แหละครับโรงเรียนต้องลงสำนักงานเขตต้องสร้างความเข้าใจกับโรงเรียนให้โรงเรียนลงไปสร้างความเข้าใจร่วมกับผู้ปกครองนะครับ
ครับ
ว่าวัคซีนเนี่ย ฉีดแล้วถึงแม้จะติดแต่ก็ลดความรุนแรงของเชื้อโรค ครับผม
Key Success หรือปัจจัยความสำเร็จในการดำเนินงานในเรื่องนี้ครับท่านผอ.คืออะไรอะฮะ
วิธีการก็คือเกาะติดอย่างใกล้ชิดครับท่านครับ ก็คือประสานทางโรงเรียนและให้โรงเรียนยืนยันหลักฐาน เพราะฉะนั้นอาการติดตามการกำกับอย่างชัดเจนแล้วก็ใกล้ชิดจะทำให้งานนี้ประสบผลสำเร็จครับ แผนเผชิญเหตุของโรงเรียนทุกโรงเรียนเนี่ยเนื่องจากในบุรีรัมย์เนี่ยมีความเชื่อมั่นในส่วนนี้อย่างสูงและได้รับความร่วมมือจากสาธารณสุข ในส่วนของโรงเรียนทุกโรงเรียนจะต้องมีพื้นที่ในการกำหนดเป็นพื้นที่แดงเสี่ยงสูงเหลืองเสี่ยงต่ำเขียวก็คือทั่วไป หากเกิด เหตุหรือว่าต้องสงสัยว่านักเรียน อาจติดเชื้อเนี่ย จะต้องไม่มีการส่งกลับหากไม่มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่า
ครับ
ปลอดเชื้อนะครับเราจะต้องมีพื้นที่ในการที่จะกำกับและก็มีการตรวจเข้มตรวจละเอียดอีกขั้นตอนหนึ่ง ซึ่งทางสาธารณสุขและก็หน่วยงานที่รับผิดชอบเนี่ยจะมีเบอร์โทรศัพท์มีการประสานงานอย่างใกล้ชิดนะครับอย่างเร่งด่วน หากแม้เกิดเหตุเนี่ยจะต้องมาถึงโรงเรียนณทันทีนะครับทุกโรงจะต้องมีแผนนี้ในการเตรียมการมีการซักซ้อมจำลองสถานการณ์และประสานหน่วยงานต่างๆอย่างต่อเนื่องนะครับท่านครับ
ละเอียดพร้อมรวดเร็ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ประมาณนั้นนะฮะท่านสำหรับแผนเผชิญเหตุในเรื่องของวิธีคิดหรือสิ่งที่อยากจะ
ครับ
ฝากไปยังนักการศึกษาหรือผู้บริหารการศึกษาทั่วประเทศเลยครับท่าน
ครับผม ก็ฝากว่าการเรียนออนไซต์ของเด็กนักเรียนนะครับจะทำให้เด็กได้พัฒนาการครบทุกด้าน โดยเฉพาะทักษะทางสังคมนะครับก็จะพัฒนาได้ดีกว่าวิธีอื่น ประการที่สองโควิดยังอยู่กับเราไปอีกช่วงเวลาหนึ่งซึ่งไม่สามารถบอกเลยว่าจะสิ้นสุดช่วงไหนนะครับ เพราะฉะนั้น ทำอย่างไรเราจะอยู่กับโควิดแล้วก็ใช้ชีวิตได้อย่างปกติสุขแต่ก็ยังยังอยู่กับมันต่อไปเพราะฉะนั้นมาตรการต่างๆไม่ว่ามาตรการหกมาตรการหลักหกมาตรการเสริมเจ็ดมาตรการเข้มข้นเราต้องปฏิบัติ อย่างชัดเจนนะครับอย่างต่อเนื่อง ซึ่งในส่วนนี้ ก็ ยังยืนยันนะครับว่าออนไซต์เปิดได้ดูที่บุรีรัมย์ก็ยังเดินได้ปกติครับท่านครับ
ครับผมสำหรับพื้นที่ไหนที่ต้องการเปิดพื้นที่ในการจัดกิจกรรมอย่างเช่นเรื่องของการท่องเที่ยวหรือว่ากีฬานะฮะสำหรับสพม.บุรีรัมย์ถือว่าเป็นต้นแบบหนึ่งเลยนะฮะ
บุรีรัมย์
ที่สามารถบริหารจัดการการจัดการศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพปลอดภัยแล้วก็มีคุณภาพนะครับต้องขอขอบคุณท่านดร.กฤษละมูลมรผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบุรีรัมย์ครับขอบคุณมากครับสำหรับอีกหนึ่งบริบทที่น่าสนใจนะฮะ
ขอบคุณครับ
และในสัปดาห์นี้ครับอีกหนึ่งบริบทเช่นเดียวกันครับที่มีความน่าสนใจเราจะพาลงใต้นะฮะถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีการจัดการศึกษาอย่างเข้มข้นนะครับเป็นพื้นที่นำร่องในในหลายๆด้านของด้านการศึกษานะครับและวันนี้เป็นเรื่องของการจัดการแบบออนไซต์เช่นเดียวกันครับเราอยู่กับท่านผอ.ประหยัดสุขีครับผู้อำนวยการเขต พื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสตูลครับผมท่านเป็นยังไงบ้างครับในพื้นที่ครับ
ครับสวัสดีครับท่านดรวสันต์ท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทั้งสองท่านครับ ครับในพื้นที่นะครับสำหรับสปป.สตูลนะครับตอนนี้ก็ในส่วนของ จังหวัดสตูลนะครับก็เรียนว่าสถานการณ์ของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ก็ยังคงเป็นขาขึ้นนะครับ ตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนเป็นต้นมานะครับซึ่งเป็นวันกำหนดที่ จะต้องเปิดเรียนในภาคเรียนที่สองนะครับหลายพื้นที่ก็ การแพร่ระบาดก็ลดลงนะครับแต่ว่าในส่วนของสตูลนะครับอยู่ในช่วงกำลังเพิ่มขึ้นนะครับขณะนี้ก็ มีผู้ติดเชื้อนะครับก็ทยอยเพิ่มขึ้นนะครับตอนนี้สตูลก็อยู่ในสถานะของพื้นที่ควบคุมสูงสุดครับท่านครับ
ท่านมีหลักการบริหารจัดการในสถานการณ์แบบนี้อย่างไรบ้างอะครับแล้วก็ส่งต่อ สิ่งเหล่านี้ไปยังโรงเรียนยังไงบ้างครับท่าน
ครับผมก็ในส่วนของการบริหารจัดการของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสตูลนะครับ หลังจากที่ได้รับนโยบายมาจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับท่านเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานท่านดรพรพินัสสานะครับ ในส่วนของเขตพื้นที่เองนะครับก็ เน้นในเรื่องของการให้ความสำคัญกับพื้นที่นะครับ นั่นก็คือในส่วนของเขตพื้นที่ก็จะให้ความสำคัญกับโรงเรียนนะครับส่วนของโรงเรียนก็จะให้ความสำคัญในพื้นที่แต่ละพื้นที่เพราะฉะนั้นการบริหารจัดการนะครับในส่วนของพ ื้นที่ของแต่ละโรงเรียนนะครับก็ต้องเป็นส่วนของการที่โรงเรียนจะต้องสื่อสารสร้างความเข้าใจนะครับกับผู้เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของคณะกรรมการสถานศึกษาในส่วนของผู้ปกครองในส่วนของชุมชนนะครับผู้นำในท้องถิ่นทางฝ่ายปกครองนะครับทางอำเภอและก็ทางสาธารณสุขนะครับเพื่อที่จะประเมินสถานการณ์ร่วมกันนะครับว่าโรงเรียนนั้นมีความพร้อมที่จะเปิด การเรียนการสอนแบบออนไซต์ได้หรือไม่นะครับโรงเรียนในสปป.สตูลนั้นซึ่งมีอยู่ทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าโรงนะครับเราเปิดการเรียนการสอนแบบออนไซต์ได้ยี่สิบห้าโรงครับท่านครับก็เนื่องจากว่ายังอยู่ในช่วงของการแพร่ระบาดในช่วงของขาขึ้นอยู่อย่างอย่างที่นำเรียนเบื้องต้นครับ
ซึ่งช่วงก่อนเนี่ยมีคณะผู้ตรวจได้ลงไปเยี่ยมทางสตูลด้วยทราบว่าตอนนั้นเปิดได้สิบเจ็ดโรงถูกไหมฮะท่าน
ครับ
ตอนนี้เป็นยี่สิบห้าโรงแล้วแสดงว่ามีการขยายการเปิดเรียนแบบออนไซต์อย่างต่อเนื่องท่านมีวิธีการจัดการหรือมีวิธีการทำยังไงบ้างฮะที่สามารถขยายเรื่องของการเปิดเรียนแบบออนไซต์ได้อย่างต่อเนื่องแบบนี้ฮะท่าน
ใช่ครับ วันนี้ ยี่สิบสอง โรงนะครับที่ได้รับอนุญาตให้เปิดไปแล้วจากคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดนะครับ และก็ในวันนี้นะครับก็จะมีการประชุม คณะกรรมการเพื่อกลั่นกรอง การขอเปิดเรียนออนไซต์ของโรงเรียนในสังกัดอีก ยี่สิบเจ็ด โรงนะครับซึ่ง ยี่สิบเจ็ด โรงนี้นะครับกำหนดก็คือจะเปิดในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็คงรอว่าคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดสตูลนะครับจะพิจารณาซึ่งโดยปกติแล้วก็คือจะมีการพิจารณาในทุกวันพุธของสัปดาห์นะครับส่วนวันจันทร์นั้นจะเป็นการประชุมโดยคณะกรรมการกลั่นกรองนะครับชุดเล็กซึ่งอาจจะมีท่านศึกษาธิการจังหวัดเป็นประธานนะครับแล้วก็จะมีทางผอ.เขตทางผอ.โรงเรียนทางส่วนที่เกี่ยวข้องทั้งมหาดไทยทั้งสาธารณสุขนะครับเข้าเข้าร่วมพิจารณาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะมีการประชุมชุดเล็กนะครับเพื่อส่งต่อให้ชุดใหญ่พิจารณาในวันพุธนะครับซึ่งส่วนนี้นะครับหลักในการบริหารจัดการของเขตพื้นที่ก็ใช้ใช้หลักสองอย่างนะครับ ง่ายๆนะครับหลักแรกก็คือหลักของการสร้างความเข้าใจนะครับการสร้างความเข้าใจกับเขตพื้นที่ กับโรงเรียนนะครับหลังจากได้รับนโยบายมาแล้วนะครับทางเขตพื้นที่ก็ได้ มีการสื่อสารโดยการสื่อสารทางไกลนะครับไปยังผู้บริหารสถานศึกษาให้ทราบถึงนโยบายต่างๆนะครับโดยเฉพาะ การที่จะเร่งให้โรงเรียนได้เปิดออนไซต์ในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับ ส่วนของโรงเรียนเองนะครับก็สร้างความเข้าใจกับผู้เกี่ยวข้องในพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนของคุณครูส่วนของ คณะกรรมการสถานศึกษาส่วนของ ผู้นำในพื้นที่นะครับสาธารณสุขในพื้นที่เพื่อที่จะ ทำความเข้าใจในส่วนของการที่จะให้ความสำคัญในการเปิดภาคเรียนนะครับ หลักที่สองก็คือหลักของการสร้างความร่วมมือนะครับเพราะในส่วนนี้เขตพื้นที่เองนะครับก็เน้นในการที่จะสร้างความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเพื่อช่วยเหลือโรงเรียนในการที่จะให้โรงเรียนได้สามารถเปิดการเรียนการสอนแบบออนไซต์นะครับไม่ว่าจะเป็นการสร้างความร่วมมือกับทางสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสตูลนะครับสร้างความร่วมมือกับทาง สาธารณสุขจังหวัดสตูลนะครับ ส่วนของโรงเรียนเองนะครับก็เน้นการสร้างความร่วมมือในส่วนที่เกี่ยวข้องกับในพื้นที่นะครับโดยเฉพาะกับทางท่านนายอำเภอและก็ทางสาธารณสุขในพื้นที่โดยเฉพาะรพสตนะครับ โดยในส่วนของท่านนายอำเภอนี่นะครับที่สตูลนั้นก็นายอำเภอจะได้รับมอบหมายจากทาง ผู้ว่าราชการจังหวัดอีกครั้งหนึ่งนะครับในการที่จะให้ ทางอำเภอนั้นได้พิจารณากำหนด เพิ่มเติมนะครับในส่วนที่จะ พิจารณาการขอเปิดการเรียนการสอนแบบออนไซต์ ของโรงเรียนนะครับโดยล่าสุดนะครับทางคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดนั้นก็ได้ กำหนดหลักเกณฑ์เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือ ในส่วนของประชากรในเรื่องของวัคซีนนะครับก็เน้นให้ประชากรในพื้นที่ของแต่ละรพสตนะครับให้ฉีดวัคซีนเข็มหนึ่งได้อย่างน้อยร้อยละเจ็ดสิบนะครับซึ่งส่วนนี้ก็คือส่วนที่เป็นเหมือนเหมือน
อืม
หลักเกณฑ์กลางของ
ครับ
จังหวัดสตูลนะครับแต่ในส่วนของแต่ละอำเภอนั้นก็อาจจะพิจารณาแตกต่างกันไปสำคัญ
หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า โรงเรียนในเขตของท่านเองอะครับท่านท่านได้มีการ ดำเนินการอย่างไรบ้างไหมครับมีการลงเยี่ยม โรงเรียนในในพื้นที่บ้างไหมครับ
ครับผมก็ได้มีการลงเยี่ยมโรงเรียนในพื้นที่นะครับตั้งแต่เปิดภาคเรียนเป็นต้นมานะครับโดยทางเขตพื้นที่ก็ได้ มอบหมายให้บุคลากรในสำนักงานเขตนะครับก็ จัดออกเป็นสิบแปดชุดด้วยกันนะครับเยี่ยมทั้งโรงเรียนที่ เปิด onsite และก็ทั้งที่ไม่ได้เปิด onsite นะครับทั้งนี้ในส่วนของผมเองก็ได้ ลงเยี่ยมโรงเรียนโดยเน้นโรงเรียนที่ได้เปิดการเรียนการสอน onsite แล้วเป็นหลักนะครับและก็โรงเรียนที่อยู่ในพื้นที่เกาะครับท่านซึ่งส่วนนี้ก็ได้เยี่ยมโรงเรียนครบหมดทั้งหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าโรงครับ
ท่านท่านมีการบริหารจัดการ การเรียนการสอนในบนในพื้นที่เกาะแก่งไงบ้างอะฮะท่าน
ครับผม ในส่วนของพื้นที่เกาะนะครับก็ใช้หลักเดียวกันนะครับก็คือให้ความสำคัญกับพื้นที่นะครับแต่เนื่องจากว่าพื้นที่เกาะนั้นอาจจะเป็นพื้นที่ที่การเดินทางก็ไม่สะดวกเหมือนกับพื้นที่บนฝั่งนะครับเพราะในส่วนของการที่โรงเรียนจะขออนุญาตเปิดการเรียนการสอนแบบออนไซต์นะครับ โดยเฉพาะล่าสุดซึ่งได้เดินทางลงไปเยี่ยมโรงเรียนบ้านเกาะลีเป๊ะนะครับก็ได้เห็นข้อจำกัดนะครับว่าเรือโดยสารที่ เดินทางไปเกาะลีเป๊ะนะครับก็จะมีวันละสองเที่ยวก็คือไปหนึ่งเที่ยวกลับหนึ่งเที่ยวนะครับซึ่งในส่วนนี้ก็จะเป็นเป็นข้อจำกัดในส่วนของการที่โรงเรียนจะ เสนอขอเปิดการเรียนการสอนแบบออนไซต์ซึ่งจะต้องนำส่งเอกสารเพราะฉะนั้นในส่วนนี้นะครับเขตพื้นที่เองก็ได้บริหารจัดการนะครับโดยการที่ให้โรงเรียนนั้นส่งมาเป็นเอกสารโดยอิเล็กทรอนิกส์นะครับและทางเขตพื้นที่เองก็ได้เตรียมเจ้าหน้าที่เพื่อที่จะอำนวยความสะดวกในการที่จะนำเอกสารเหล่านี้นะครับออกไปเป็นเอกสารเพื่อนำส่งให้กับคณะกรรมการที่เกี่ยวข้องซึ่งก็จะช่วยโรงเรียนนะครับในส่วนที่จะให้เขาได้เปิดการเรียนการสอนแบบออนไซต์เนื่องจากว่าลีเป๊ะนั้นเป็นเมืองท่องเที่ยวนะครับเพราะฉะนั้นโรงเรียนนั้นเป็นส่วนหนึ่งที่ตั้งอยู่บนเกาะลีเป๊ะด้วยนะครับเพื่อที่ให้สอดรับกับการเปิด เมืองท่องเที่ยวของจังหวัดสตูลนะครับก็ได้หารือกันนะครับว่าอย่างไรก็คือจะพยายามให้โรงเรียนได้เปิดการเรียนการสอนแบบออนไซต์ให้เร็วที่สุดนะครับก็คงจะเป็นประมาณต้นเดือนธันวาคมครับท่านครับ
ครับถือว่ามีการยืดหยุ่นในเรื่องของ การบริหารจัดการวิธีการดำเนินงานตามสถานการณ์นะครับท่าน เพื่อให้เขาสามารถจัดการสถานการณ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุดนะครับท่านครับฝากข้อคิดในการทำงานในสถานการณ์อย่างนี้ครับของของท่านครับ
ครับผม ครับอยากจะฝากทุกท่านว่าพวกเราก็คงต้องต้องเชื่อว่า โควิด สิบเก้า ยังต้องอยู่กับพวกเราต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของการที่โรงเรียนเปิดออนไซต์นะครับในพื้นที่ของสปป.สตูลนั้นก็ได้มีการพูดคุยกันและก็ สร้างความเข้าใจกันอยู่ตลอดเวลาว่าเราเปิดออนไซต์แล้วโอกาสที่จะมีคุณครูติดเชื้อจะมีนักเรียนติดเชื้อต้องเกิดขึ้นได้แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้โรงเรียนจึงต้องมีแผนในการที่จะบริหารจัดการในกรณีที่เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวในสปป.สตูลเองโรงเรียนที่เปิดออนไซต์ไปแล้วนะครับวันนี้ก็มีปรากฏนักเรียนติดเชื้อนะครับซึ่งโรงเรียนก็ได้บริหารจัดการโดยการที่ ให้นักเรียนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงนะครับก็มากักตัวอยู่ที่โรงเรียนโดยมีคุณครูที่ เป็นครูประจำชั้นเป็นครูที่มีส่วนเกี่ยวข้องก็ได้เข้าไปทำหน้าที่สอนนะครับไม่ให้นักเรียนได้ ขาดจากการที่ต้องเรียนนะครับเพราะฉะนั้นก็อันนี้ก็คงคงฝากว่าคงเกิดขึ้นได้กับทุกพื้นที่ครับในกรณีที่เปิดออนไซต์ไปแล้วและก็อาจจะมีนักเรียนหรือคุณครูที่ติดเชื้อครับท่านครับ
ขอบคุณมากครับนี่คือบริบทของสพป.สตูลนะครับและ ในสัปดาห์นี้ครับทั้งสามเรื่องราวถือว่าเป็นบทเรียนหรือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ที่น่าสนใจนะครับในสามบริบทนะครับที่อยู่บนพื้นฐานของความเข้าใจความเชื่อมั่นความร่วมมือนะฮะอย่างเข้มข้นแล้วก็เคร่งครัดสุดท้ายก็จะนำไปสู่คุณภาพนะครับในการบริหารจัดการสถานการณ์รวมถึงการบริหารจัดการการการจัดการศึกษาด้วยนะครับซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็จะอยู่บนพื้นฐานของความเข้าใจในบริบท ที่จะเราจะต้องตีให้แตกนะฮะทั้งในบริบทของความหลากหลายของชาติพันธุ์บริบทของบนดอยสูงห่างไกลบริบทของการที่เป็นเมืองท่องเที่ยวที่จะมีการเข้ามาของประชากรค่อนข้างเยอะแล้วก็หลากหลายนะฮะรวมถึงบริบทของพื้นที่เกาะนะครับถือว่าเป็นสามเรื่องราวที่น่าสนใจแล้วก็มีคุณค่ามากๆครับในสัปดาห์นี้นะครับต้องขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทั้งสามท่านนะครับท่านดรสุทธิชัยเดชสุวรรณนิธิครับ ผู้อำนวยการเขตสปป.เชียงใหม่เขตสองครับขอบคุณมากนะครับท่าน ดรกฤษละมูลมรครับผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบุรีรัมย์และท่านผอ.ประหยัดสุขีผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสตูลครับสำหรับ Safety School to Learn ในสัปดาห์นี้ครับขอบคุณมากครับ นี่คือบทเรียนสำคัญสำหรับสัปดาห์นี้นะครับ ในสัปดาห์ต่อๆไปนะครับเราจะมีบทเรียนที่น่าสนใจที่จะมาเรียนรู้ร่วมกันในหลากหลายบริบทนะฮะแล้วก็จะได้พบกับผมเช่นเคยนะครับอาร์มวสันต์สุทธาวาสสำหรับสัปดาห์นี้ Safety School to Learn ขอสวัสดีครับ